สวัสดีครับ พบกับ DIY by tae43me นะครับ ใน EP นี้นะครับ ผมจะพามาสำรวจนะครับ สภาพของรถคู่ใจผมนะครับ Isuzu MU7 Activo Gold Series นะครับขับเคลื่อน4ล้อนะครับ เป็นรถปี 08 นะครับ ตอนนี้ใช้งานมา 13 ปีนะครับ กับระยะทาง 270,000 กว่ากิโลนะครับ ถึงรอบที่จะต้อง maintenance แล้ว ซึ่งตามปกติเนี่ยในทุกๆหมื่นโลเนี่ยจะเป็นการบำรุงรักษานะครับการ maintenance ตามปกติก็คือเปลี่ยนถ่ายของเหลวซะมากกว่าเช็คระบบเบรกอะไรพวกนี้นะครับ ตามคู่มือ แต่ทีนี้เนี่ยด้วยอายุอานามขนาดนี้ก็ เริ่มมีอาการเสีย มากกว่าปกติแล้วนะครับ ก็รถผมเองเนี่ยก็มีการ modify นะครับ ยกสูงนะครับ ใส่ยางใหญ่นะครับขนาด 275 65 18 นะครับ แล้วก็มีการ modify เครื่องยนต์นิดนึง แน่นอนละพวกชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยจากการที่เราใช้งานแบบไม่ได้เดิมเนี่ยนะครับ มันก็จะมีการเสื่อม ไวกว่าปกตินะครับ ก็ธรรมดาครับ อยาก จะแต่งก็ต้องทำใจนิดนึงนะครับ กับเรื่องที่จะตามมาตรงนี้ โอเค ตอนนี้ใน EP นี้เนี่ยนะครับ ผมจะพาไปสำรวจสภาพรอบๆก่อนนะครับ แล้วก็อะไหล่ที่ผมเตรียมมาที่จะ ซ่อมนะครับ เจ้ารถคู่ใจของผมเนี่ย ก็โอเคครับ เดี๋ยว ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวลองไปดูแล้วกันนะครับว่ามีอะไรบ้างครับ ไปกันเลย ครับที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นบรรดาอะไหล่นะครับ ที่ผมทยอยซื้อเก็บมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะ ทำการซ่อมใหญ่ในครั้งนี้นะครับ ก็คงเป็นซีรีส์ยาวนะครับ คงแบ่งเป็นหลายตอนแน่นอนครับ ก็ค่อยๆทำไปนะครับ แล้วก็จะถ่ายวิดีโอเก็บไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นประโยชน์กับท่าน ผู้ชมที่ อยากจะทำรถด้วยตัวเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรอะไรบ้างนะครับ ที่ผมจะ เอามาซ่อมเจ้า MU7 ของผมนะครับ กับที่ระยะทาง 270,000 กว่ากิโลนะครับ ใช้มาแล้ว 13 ปีนะครับ รถคันนี้ลองไปดูกันครับ ครับทีนี้เดี๋ยวเราก็ลองมาไล่ดูกันนะครับ ว่าอะไหล่ในแต่ละชิ้นที่ผมซื้อมาเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวดูที่ระบบแรกจะเป็นระบบน้ำก่อนนะครับ ระบบระบายความร้อนนะฮะ ก็ชิ้นแรกนะครับ ชิ้นใหญ่สุดเลยก็หม้อน้ำนะครับหม้อน้ำนี่เป็นหม้อน้ำแท้นะครับ หม้อน้ำแท้เบิกห้างมา ตัวนี้เป็นแป๊บน้ำข้างเครื่องนะครับ ก็รถที่เลขมาเยอะๆหลายๆคันก็มีปัญหาแต่ของผมเองยังไม่รั่วซึมนะครับ แต่ว่า ไหนๆทำแล้วก็อยากจะ ทำให้เสร็จทีเดียวนะครับรื้อแล้ว อันนี้ท่อยางต่างครับ ท่อยางแล้วก็พวกท่อยางแวคคัมนะครับ ตัวนี้เป็นท่อยางหม้อน้ำตัวบนตัวล่างนะครับ ก็จะมีเข็มขัดแต่งนะครับ ตัวนี้ นี่ท่อหม้อพักน้ำนะครับ ก็ ทนทานกว่าของเดิมนะครับ แล้วก็ได้ความสวยงามเพิ่มขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นปั๊มน้ำนะครับ ก็ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรเหมือนกัน แต่ว่าไหนๆทำแล้วถึงระยะนะครับ ถือว่าเป็นการ บำรุงรักษาเชิงป้องกันนะครับ Preventive Maintenance นะครับ ปั๊มน้ำพร้อมปลักเกณฑ์ นะฮะ อันนี้ แฟนคลัตช์นะครับคลัตช์พัดลมนะครับ หรือว่าบางทีก็เรียกว่าฟรีปั๊มนะครับ อันนี้ก็เบิกใหม่เลย น้ำยา LLC นะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์ 545 นะครับ เป็นแบบ premix นะครับ สามารถ นำไปใส่ใช้งานได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นสายพานเครื่องนะครับ สายพานไดชาร์จนะครับ ตัวนี้สายพานแอร์ครับ นี่ก็น้ำมันเครื่องนะครับ ไส้กรอง น้ำมันเครื่องผมจะใช้เป็นน้ำมัน Fully Synthetic นะครับ สังเคราะห์ 100% ตลอด อีกส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้ ช่วงล่างระบบบังคับเลี้ยวทำ rack ไปแล้วก็แต่ว่าตัวยอยพวงมาลัยนะครับตัวนี้เป็นยอยพวงมาลัย ก็ ถึงกาลอันควรที่น่าจะเปลี่ยนได้แล้วก็เลยซื้อมานะครับ ตอนนี้ที่มีปัญหาน้ำมันรั่วต่างๆนะครับ ก็เลยเปลี่ยนหลายชุดหน่อย ตอนนี้ pulley damper นะครับสั่งมาตัวนี้ pulley damper หรือว่าบางทีชอบเรียกกันมูเล่นะครับ ตัวนี้ ซีลฝาวาล์วนะครับ ฝาวาล์วพลาสติกด้านบนนะฮะ อันนี้ซีลฝาครอบหน้าเครื่องนะครับ เหลือ gear case cover อันนี้ซีลคอหน้านะครับ หรือว่าซีลเพลาข้อเหวี่ยงด้านหน้านะครับ อันนี้ยางวงเดือนนะครับ มี4ตัว นี้ซีลแป๊บหัวฉีดนะครับ ที่สั่งมา ก็ อาจจะต้อง มีอะไรเพิ่มเติมอีกตัวหนึ่งตัวนี้ ซีลเบ้าหัวฉีดนะครับ ที่ฝาวาล์วนะครับ มี4ตัว โอเค ในส่วนของอะไหล่น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ ยังไงทำไปแล้วอาจจะต้องมีซื้อเพิ่มเติมที่แน่ๆตอนนี้ที่รู้ก็คือ ในส่วนของแป๊บน้ำข้างเครื่องเนี่ยผมไม่ได้ซื้อท่อยางมาด้วยนะครับ เมื่อกี้ลองไปบีบดูที่รถก็เริ่มกรอบๆแล้ว ก็คงจะเปลี่ยนในคราวเดียวกันเลย โอเคครับ ส่วนของอะไหล่ก็ประมาณนี้ ครับทีนี้เดี๋ยวเราก็ลองมาลองสำรวจดูนะครับ รอบๆห้องเครื่องนะครับ ของ Isuzu MU7 ACTIVO Gold Series นะครับ ปี 08 นะครับ อายุการใช้งาน 13 ปี เลขไมล์ 270,000 กิโลเศษๆนะครับ ยกฝาครอบออกก่อนจะได้ดูง่ายๆนะครับ อันนี้นะครับนี่รอบๆฝาวาล์วนะครับ เริ่มมี น้ำมันซึมแล้ว ที่เห็นรอยขาวๆนี่คือผมพ่นเช็ครั่วไปนะครับ เพื่อจะดูว่า ตำแหน่งไหนเนี่ยที่มันเกิดการรั่วซึมจริงๆ ก็ตอนแรกคิดว่าเป็นแค่ ท่อระบายไอก็ติดถังดักไอไปเรียบร้อยแล้ว แต่ก็ ยังมีน้ำมันซึมออกมารอบๆอยู่นะครับ การเช็ครั่วก็เหมือนทั่วไปครับทำความสะอาดก่อนนะครับ แล้วก็ถ้ามีสเปรย์ขาวก็พ่นสเปรย์ขาวก็จะเห็นได้ชัดขึ้นนะครับ สรุปว่าจริงยางฝาวาล์วเนี่ยผมเคยเปลี่ยนมา2รอบแล้วนะครับ ตั้งแต่ใช้งานมา ทีนี้แต่ว่าก่อนหน้านี้จะมีตรงนี้นะครับตำแหน่งที่เขาเรียกว่ายางวงเดือนเนี่ยผมยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ก็งวดนี้ก็เปลี่ยนยกชุดนะครับ รวมถึง ตัว ซีลฝาหน้าเครื่องครับที่ต้องเปลี่ยนตามกันด้วย อินเตอร์คูลเลอร์เนี่ยผมคือเพิ่งจะเปลี่ยนไปเมื่อ ปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าเป็นอะไหล่เทียบ แต่ว่าท่อยาง ฝั่งขาเข้าอินเตอร์คูลเลอร์แล้วก็ท่อ intake พลาสติกเนี่ยตัวนี้ เบิกอะไหล่แท้มาใส่นะครับ ครับอีกจุดหนึ่งนะครับที่ดูแล้วเริ่มมีปัญหาแต่ว่ายังไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็ จะเป็นแนวตะเข็บหม้อน้ำนะครับ เริ่มมีการรั่วซึมแล้วตามอายุนะครับ อันนี้รถไม่ได้วิ่งไกลๆมาหลายวันแล้วเพิ่งสตาร์ทเมื่อวานนะครับ ตัวนี้ก็มีรอยซึมแล้ว ตะเข็บหม้อน้ำแตก ตามอายุ เดี๋ยวไปดูใต้ห้องเครื่องกันครับ ครับตอนนี้เราก็มาอยู่บริเวณใต้ห้องเครื่องแล้วนะครับ ก็จะเห็น คราบน้ำมันนะครับ เต็มไปหมดเลยคราบน้ำมันเครื่อง ก็จะเห็นได้นะครับว่าจะมาจากรอบๆฝาครอบหน้าเครื่องนะครับ หรือจะเรียกว่า gear case cover นะครับ ตัวนี้แล้วก็ ตอนที่ผมเช็ครั่วเนี่ยล้างทำความสะอาดและเช็ครั่วก็เห็นชัดเจนแล้วว่ามาจาก ซีลคอหน้านะครับ หรือซีลเพลาข้อเหวี่ยงด้านหน้านะครับ ในครั้งนี้เราก็ต้องทำการเปลี่ยนเช่นกันนะครับ ทีนี้การรั่วซึมตรงจุดอื่นเนี่ยเราก็นั่นแหละต้องแก้ไปทีละจุดนะครับ เรื่องกรณีที่น้ำมันรั่ว นะฮะ ช้ำไปหมดเลย เพราะว่าเวลารั่วจากตรงซีลเพลาข้อเหวี่ยงเนี่ยมันเป็นชิ้นส่วนที่มีการหมุนนะฮะก็สะบัดไปทั่วเลยเปียกไปหมด ชัดเจน เต็ม โอเคครับก็สภาพก็ประมาณนี้นะครับ ก็ตามอายุครับ ถ้า อยากจะใช้งานต่อก็ต้องดูแลให้ดีนะครับ